สวัสดีค่ะกับช่อง Maew flower model วันนี้เรามาเจอกันในรูปแบบของ เหรียญโปรยทานดอกบัว ดอกบัวแดงนะคะ ดอกบัวจิ๋วของเรา ในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบนี้เราสามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ในลูกปัด ลูกปัดทองนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งหรือไม่ตกแต่งก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้น ที ดับเบิลยู ตัดอยู่ที่สี่เส้น ตัดอยู่ที่สามสิบสองนิ้ว เรามาเริ่มทำกันเลย เราพับครึ่งลงเว้นระยะห่างสองเซนติเมตร เอาด้านยาวไว้ด้านบน อันนี้เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ จากนั้นเรามาพับบนฐานแปด เราจะเริ่มด้านขวา อันนี้คือเส้นที่เราจะทำเส้นที่หนึ่ง พับ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เราจะทำการสอด กดบีบให้เป็นรอย จากนั้นนะคะเราก็ พลิกกลับด้าน เราจะมาจับริบบิ้นเรียงสี่เส้นนะคะ อันนี้เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ข้างล่างก็จะมีสี่เส้น ข้างบนก็จะมีสี่เส้น ต่อไปเราก็จะทิ้ง เส้นที่สี่ลงไป หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ เหมือนเดิมค่ะ ทิ้งเส้นที่สี่ แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ ทิ้งเส้นที่สี่ แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ ทิ้งเส้นที่สี่ แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ ริบบิ้นข้างล่างหมดแล้วนะคะ เราจะ ข้างบนก็จะมีสี่เส้น เราก็ทิ้งเส้นที่สี่ ลงไปให้เหลือสามเส้น จากนั้นนะคะเราก็จะทำการสอด เราจะเอาเส้นที่สาม สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สอง เราก็สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องที่หนึ่งเมื่อกี้ แล้วก็สอด ให้ปลายออกช่องที่สอง เส้นสุดท้าย แล้วก็สอดช่องเดียวกันบังคับปลายให้ออก ให้ออกช่องที่สาม จากนั้นเราก็ ปล่อยมือดึงให้กระชับ อ่าเมื่อได้พอประมาณเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะ พลิกด้านนี้ขึ้นมา เราดึงอีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะใส่เหรียญก็ใส่ในขั้นตอนนี้ได้นะคะ แล้วเราก็มาดึง อีกรอบ ใส่ไปขั้นตอนนี้ได้ หรือว่าจะใครจะใส่ทีหลังก็ได้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาจับริบบิ้น พาดสาม เส้นที่อยู่ในโป้งเราเราจะพาดสามนะคะ เราก็จะนับจากหนึ่ง สอง สาม จับเส้นที่อยู่ในโป้งเรากดพาดสาม เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่อยู่ในโป้งเราพาดไปสาม เหมือนเดิมค่ะ พาดไปสาม ถ้ามีสี่เส้นเราก็หันกลับมาด้านนี้นะคะ เราก็จะเอาเส้น ที่หนึ่งพาดลงมา ก็จะเหลือสามเส้น ต่อไปเราก็เอาเส้นที่หนึ่ง สอดเข้ามาในช่องข้างนิ้วโป้งเรานะคะ ข้างเส้นที่เราพาดมาสุดท้ายเมื่อกี้ ต่อไป เส้นที่สองเราก็สอดช่องเดียวกันบังคับปลายให้ออกช่องที่สอง เส้นสุดท้ายก็ช่องเดียวกันบังคับปลายให้ออกช่องที่สาม เสร็จแล้วนะคะเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเราก็มาดึง ดึงอีกรอบ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อไปเราก็ สอดเก็บริบบิ้นค่ะสอดวนขวา เส้นนี้นะคะ สอดตามแนวริบบิ้นค่ะวนขวาลอดสาม จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนิดนึง จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำกลีบนะคะทำกลีบดอกบัว เราจะเริ่ม เส้นนี้ก่อนนะคะ จับบิดโค้งลงแบบนี้นะคะ เว้นช่องไว้สอดรอบต่อไปประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ พับบิดลง แล้วก็บิดโค้งปลายริบบิ้น แล้วก็สอดช่องถัดไป คือช่องนี้ นี่ค่ะ อ่าต่อไป ทำเหมือนกันค่ะบิดลง แล้วก็บิด โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาสอดนะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เส้นสุดท้ายเขาก็จะอยู่ตรงกลีบด้านในนะคะ แล้วก็ผลักกลีบนี้หลบก่อนนะคะ แล้วเราก็เข้าไปสอดด้านใน ก็จัดระเบียบนิดนึงนะคะ ต่อไปเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ สอดเก็บอีกรอบค่ะ ต่อไปนะคะก็ทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้นะคะ แต่เราจะบิดริบบิ้นลง ให้เป็นให้เล็กครึ่งหนึ่งของช่องเมื่อกี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็สอดบิดสอดเหมือนตะกี้เลย บิดลงนะคะ แล้วก็บิดโค้งปลายเข้าหาตัวแล้วก็สอด เหมือนขั้นตอนเมื่อกี้ค่ะ เพียงแต่ว่าเรา บิดริบบิ้นลง ให้เหลือเล็กประมาณนี้ เพราะว่าเราไม่สอดแล้วนะคะ สำหรับกลีบสุดท้ายเขาก็จะอยู่ด้านในนะคะ ไม่ใช่กลีบด้านนอก ขออภัยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดระเบียบนิดนึง ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง อ่าต่อไปเราก็จับตะแคงนะคะ จับตะแคงในลักษณะนี้ เราก็จะทำกลีบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจับกลีบกลีบต่อไปหลบก่อน เราจะทำกลีบนี้แต่เรากลีบจับกลีบนี้หลบก่อนนะคะ บิดขึ้น บิดริบบิ้นขึ้นแบบนี้นะคะ บิดขึ้นด้านบน บิดลง แบบนี้ บิดขึ้นด้านบนแล้วก็บิดโค้งเป็นกลวยในลักษณะนี้ แล้วเราก็สอดในช่องถัดไปนะคะ คือช่องนี้ บังคับปลายให้ออก นี่ ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ ทุกคน นี่ ค่ะทำกลีบต่อไปนะคะขออภัยในเสียงเสียงนักบิด บิดขึ้น บิดโค้งลงมาให้เป็นทรงกลวยแล้วก็สอดทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ บิดขึ้น บิดลงเป็นทรงกลวยแล้วเราก็สอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดระเบียบนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นที่เหลือนะคะ อย่างเพื่อนๆทุกคนคิดว่ามันสั้นไปนิดนึง เพื่อนๆก็ตัดอยู่ประมาณ สามสิบสาม นิ้วก็ได้นะคะ ต่อไปแล้วก็มาสอดเก็บนะคะ เหมือนเดิมค่ะก็ โค้งจับโค้งเข้ามาแล้วเราก็สอดในช่องถัดไปแบบนี้ ปลายริบบิ้นเขาก็จะโผล่ในช่องนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบดึง ทำเหมือนกันค่ะทุกเส้นจับโค้ง เพื่อนๆจะตัดยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ หรือว่า สามสิบสาม นิ้ว เพื่อนต้องเบามือหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็น <laughs> ริบบิ้น ที ดับเบิลยู มันเขาจะบอบบาง ก่อนที่เราจะตัดเราก็มาดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัด ริบบิ้นที่เหลือ แล้วก็ใช้มือดันดันกลีบนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าแล้วก็เราก็ตกแต่งด้วยมุกอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติชมมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ